คลื่นเสียงแน่นอนว่าพวกนี้เรารู้อยู่แล้วเสียงกับแสงเนาะเสียงเคลื่อนที่ก็คือต้องมีตัวกลางเสียง ประเด็นอยู่แค่ตัวกลางโอเคไหมคลื่นกล พวกนี้คือ เสียงมีตัวกลางเป็นคลื่นกล อีกอันนึงคืออะไรเอ่ยถ้าไม่มีตัวกลางไม่มีตัวกลางนะไม่อาศัยตัวกลางอันนี้คือเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ก็คือแสง สีเขียวคือแสงเนาะไอ้วงกลมเนี่ยสีเหลืองแล้วกันวงกลมสีเหลืองพวกนี้คือเสียงค่ะพวกนี้คือเสียง โอเคเพราะฉะนั้น ข้อนี้เขาบอกว่าข้อใดถูกต้องง่ายเลยง่ายเลยคลื่นเสียงไม่สามารถเคลื่อนที่ผ่านสูญญากาศได้โทษทีคลื่นแสงถ้านึกถึงแสงให้นึกถึงอะไรใกล้ตัวเราที่สุดเลย ก็คือนึกถึงดวงอาทิตย์ค่ะ โอเคไหมนึกถึงแสงอาทิตย์ง่ายๆเลยเพราะเราจะคุ้นเคยอ่ะเวลานึกถึงวิทยาศาสตร์เนาะทำข้อสอบวิทยาศาสตร์มัก พยายามนึกถึงเรื่องที่มันอยู่รอบตัวเรานะเพราะว่าเราจะได้คิดง่ายๆว่า แสงเนี่ยมันคือดวงอาทิตย์อะมันถึงเราไหมดวงอาทิตย์อยู่ในอวกาศเลยมันถึงโลกไหมมันถึงโลกค่ะซึ่งในอวกาศมีอะไรปะ ในอวกาศไม่มีตัวกลางอะไรเลยใช่ปะเพราะฉะนั้นมันเคลื่อนที่ได้ข้อนี้ก็เลยผิดค่ะ เพราะว่าเขาบอกว่ามันไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ มาต่อที่คลื่นเสียงคลื่นเสียงคือต้องใช้ตัวกลางอันนี้เรารู้อยู่แล้วแต่ให้ระวัง ให้ระวังทำไมของควรข้อระวังเยอะเหลือเกินเพราะควร เคยแบบตรวจข้อสอบตรวจการบ้านของเด็กๆอะไรเงี้ยจะรู้ว่าตรงไหนที่เด็กผิดบ่อยโอเคไหมคลื่นเสียงให้ระวังอะไรเอ่ยคลื่นเสียงคืออาศัยตัวกลางในการเคลื่อนที่เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ผิดอยู่แล้ว เพราะมันบอกว่า ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ในของแข็ง เรื่องนึงที่ชอบออกสอบค่ะคือตัวกลางที่เคลื่อนที่ได้ดีที่สุดคือหนาแน่นมากที่สุดหนาแน่นมากที่สุดคืออะไรแสดงว่าอนุภาคอยู่ชิดติดกัน อนุภาคอยู่ชิดติดกันเสียงมันเหมือนสะพานอะเสียงก็เดินทางผ่านจากอนุภาคก้อนหนึ่งไปก้อนหนึ่งก้อนหนึ่งอันนี้ก็คือจากโซลิดค่ะ ของแข็ง เป็นตัวกลางที่ดีกว่าของเหลวและเป็นตัวกลางที่ดีกว่าแก๊สส่วนสูญญากาศถ้าไม่มีอะไรเลยไม่มีสะพานให้เสียงมันเดินทางมาถึงเราได้เราก็จะไม่ได้ยินเสียงโอเคไหมเสียงคือต้องการสะพานให้เดินทางมาถึงถ้าสะพานแน่นๆเสียงก็ถึงเราเร็วค่ะถ้าสะพานแน่นๆเสียงก็จะถึงเราเร็วแน่นอนว่า โซลิดดีที่สุดจำตัวนี้ไว้เลยหลอกเด็กได้ง่ายมากเลยโดนหลอกได้ง่ายมากเสียงเคลื่อนที่ผ่านของแข็งได้ดีที่สุดของเหลวแล้วก็ แก๊สเนาะแล้วก็แก๊สข้อ3คลื่นเสียง ถ้าเสียงเดินทางเร็วกว่าแสงนี่ไม่ใช่แล้วเนาะเขาบอกว่า น่าจะมี การ์ตูนหรืออะไรสักอย่างเนาะเด็กรู้จักเพราะว่าชอบบอกครูวันเรื่อง The Flash ป่ะคนไม่เคยดูนะ The Flash เขาบอกว่าถ้าอะไรก็ตามแต่เราทำให้มันเคลื่อนที่ได้เร็วกว่าแสง ปัจจุบันสิ่งที่เคลื่อนที่ได้เร็วที่สุดก็คือคลื่นแสง คลื่นแสงเนาะความเร็วสูงมาก ความเร็วสูงมาก เพราะฉะนั้นเป็นไปไม่ได้ที่เสียงจะเดินทางได้เร็วกว่าแสง ข้อนี้ตอบข้อ 4 ถูกต้องค่ะ